ในกรณีการใช้นอมินีไปถือครอง นะครับในการซื้อหมู่บ้านหรูทั้งหลาย ก็เป็นที่ชัดเจนว่า หมู่บ้านหรูที่ดินราคาแพงที่ถูกครอบครองโดยเจ้าสัวเนี่ย บรรดาเจ้าสัวผู้ร่ำรวยเนี่ยนะครับมันไม่ไปซื้อที่เกษตรจำนวนหนึ่งร้อยห้าล้านไร่ที่ว่านี้
อืม
ก็พื้นที่สำคัญสำคัญ มูลค่าเนี่ยนะครับก็จะบริหารการจัดการในการถ่ายโอนนะครับหรือวางแผนตัดแปลงขายในอนาคตนี่ก็ก็ส่วนหนึ่งที่มูลค่าเกินสี่สิบล้านต่อไร่ไอ้พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าตัวเองครอบครองในพื้นที่ราคาแพงจึงออกอาการนะ กำลังจะงาบบางคนมีที่สามแสนไร่ นะครับเอา เอาเอาตัวเลขกลมๆง่ายๆว่าถ้าสามแสนคูณไอ้สี่แสนไร่ นะครับหรือว่าสี่อ่าสี่สิบล้านคูณสี่แสนไร่คูณสามแสนไร่ มูลค่ามันจะขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นที่ที่มันมีราคาแพงโดยสภาพไอ้พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์
อืม
โดยตรง
ค่ะ
และไอ้ที่กระทำการไปก่อนนั้นก็จะได้รับการนิรโทษกรรมไกลๆคือหมายความว่ามาแต่งบัญชีกันใหม่
ก็ก็เอาผิดไม่ได้แล้วไงเพราะกฎหมายแล้วให้แล้วไง
เอาผิดไม่ได้แล้ว ให้แล้ว
เออ
ก็คือหมายความว่าเพียงแค่ไอ้นอมินีก็ถ่ายโอน
ถึงจะเข้ามาก่อนแต่กฎหมายที่หลังเป็นประโยชน์แล้ว
ครับ
ก็โดยหลักกฎหมายก็ต้องเป็นคุณไง
ก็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 นั่นอยู่แล้วจบเรียบร้อยแต่ว่าเอาละเมื่อว่า
เออ
เบื้องต้นใช้ใช้ทางนอมินีเป็นคนรับซื้อก็เห็นได้อย่างชัดเจน
อืม
เพียงแค่พวกนี้ใช้ระบบการโอนเท่านั้นเป็นธุรกรรมทางธนาคาร
อืม อืม
ซึ่งไม่มีอยู่จริง ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่ามันมันไว้ใจใครไม่ได้เลยนะเนี่ย วันนี้ไม่ใช่ว่าไอ้ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฮีโร่ นะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นจำเลยความจริงมันเป็นจำเลยร่วมกันทั้งหมด ตั้งแต่เงินบริจาคสามล้านพลังประชารัฐเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังดำรงอยู่นะ
อืมอืม
แต่เรื่องไอ้กฎหมายที่ดินเนี่ยมันจะเอื้อมาอันนี้
อืม
และจนกระทั่งตีเข้าไอ้ซอยไอ้ลาซานเนี่ย
ลาซาน
นะครับก่อนหน้านี้ที่เราพูดเมื่อวานหมู่บ้านลัดดาวัน
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังว่าเขาสร้างเจ็ดหลังหลังละสองร้อยล้านเนี่ย
อืม
นะครับที่คือการขยายโครงการของเขาในนั้น
อือฮึ
ขายได้เร็วภายในพริบตา
อืม
อืม
ไม่มีใครสงสัยไม่มีอะไรกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นหมู่บ้านที่ราคาเนี่ยนะครับสี่สิบล้านขึ้นเนี่ย
อืม
น่าเข้าข่ายสงสัยทั้งสิ้น
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรื่องนี้มาแล้วแน่นอนที่สุดมันมีแรงกระเพื่อมทางการเมือง และมันสะท้อนในอย่างหนึ่งว่าขณะนี้ประเทศของเราไม่รู้อยู่สภาพไหน
อืม
เพราะว่าดูเสมือนหนึ่งว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันเฟื่องฟู
อืม
เป็นที่น่าสงสัยในยามที่บ้านเมืองมีความยากลำบากเนี่ย คนนะครับมีคนไทย ไปซื้อด้วยเงินสดและก็ไม่มีประวัติร่ำรวยมาก่อน นะครับไม่มีใครสงสัยอะไรเลย
หาหาอาชีพไม่เจอ
หาอาชีพไม่เจอแต่มีความร่ำรวย
อืม
และก็ไม่มีใครสงสัยอะไร
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ความน่าสงสัยตอนแรกเอาถ้าตอนแรกไม่น่าสงสัย แต่ว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า กว่าที่ทางเจ้าของหมู่บ้านเนี่ย นะครับหนึ่งขายหมดและการถ่ายให้กับนิติบุคคลมันมีระยะเวลา
จะมีระยะเวลา
สองปีสามปีมันจะเห็นว่าคนที่มาอยู่เป็นใคร
อืม
เมื่อมันผิดข้อสังเกตนั้นเนี่ย ตัวเองก็ต้องทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี
อืม
ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับเป็นที่น่าสงสัย ว่าจะมีนอมินีเกิดขึ้น ก็พลเมืองดีไม่มีสักรายเดียว นะครับที่ออกมาปกป้องชาติบ้านเมือง ปัญหาณขนาดนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่เราเรียกร้องกันมาหลายวัน คือต้องเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ไม่ว่าหมู่บ้านหรือที่ดิน นะครับว่าบัดนี้เนี่ยต่างชาติครองในนามนอมินีเนี่ย เป็นจำนวนเท่าไหร่กันแน่
อืม
เพราะว่ามันกลายเป็นช่องว่างและก็ รัฐบาลเองก็ละเลยที่จะต้องการค้นหาความจริงต่างๆผมเชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าประชาชนไม่แข็งแรงเนี่ยเรื่องที่ชูวิทย์ลุกขึ้นมาพูด
อืม
ทุกกลไกเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะจะหัวกัน
อืม
นะครับจะดีกันนะครับวินวินกันทุกฝ่ายประเทศชิบหายนะ
ใช่ใช่
ว่าพวกมันวินวินกันแต่ประเทศชิบหายกันวายวอดกันหมด และก็ใช้เรื่องนี้ในการต่อรองบนความชิบหายของประเทศ เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอย่างไรคุณก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม
คุณต้องมาทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏเพื่อพิสูจน์ตัวคุณเอง นะครับซึ่งคุณเองก็เข้าข่ายน่าสงสัย
อ้าวนี่ไง ประยุทธ์เป็นนายกคุมนโยบาย
ครับ
ถูกไหม อนุพงษ์คุมมหาดไทย
นะครับเป็นผู้เสนอ
และและพรรคพลังประชารัฐไปคุมแรงงาน
ถูกต้อง
ในตำรวจมีตมนี่ครบวงจรแล้ว
ครับ
การเข้ามาอยู่ของคนพวกนี้ครบวงจรแล้ว
ก็พลเอกประยุทธ์กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เออ
ตมก็อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นทั้งกระทรวงแรงงานอย่างที่ว่ามหาดไทย
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
มันอยู่ในวงนี้กันหมด คือณวันนี้นะครับการฉายภาพในอดีตนี่ก็ว่ากันตามเนื้อผ้านะ ซึ่งก็สื่อสารมวลชนต่างๆนะครับหลายบางสำนักก็ฉายภาพอดีตนี่ครบถ้วนแล้ว แต่ภาพที่อยู่ในปัจจุบันนี้ คือเวลาทลายถ้าต้องการแก้ไขปัญหาชาติ ถ้าอดีตมันเลว
อืม
ปัจจุบันยังเลวอยู่ก็ต้องเอาปัจจุบันด้วยนะ ก็คือหมายความว่าไม่ว่า
อืม
อดีตเลวปัจจุบันเลวหรือแม้แม้กระทั่งว่าที่อนาคตเลวเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าคุณเอาชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณจะไว้ใครไม่ได้นะ
อืม
อืมอืม
แต่ณวันนี้เนี่ยนะครับการพยายามที่จะอธิบายเป็นส่วน
อืม
อืม
ๆคือในองคาพยพนี้ผิดทั้งนั้นนะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่การแก้ไขปัญหากันแบบส่วนๆคือ
อืม
อืม
หมายความว่าไอ้ส่วนที่มึงชั่วกูก็ขยายส่วนมึงแต่ส่วนที่กูชั่วกูไม่อธิบาย
เออสภาพเป็นแบบนี้ตอนนี้สภาพสภาพเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้สังคมไทยนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยที่ฟังรายการ
เออ
นะครับ กันอยู่เนี่ยท่านอย่าวาดหวังว่าเราจะเชียร์ทางใดทางหนึ่ง
อืมอื
อืม
นะครับแบบสุดลิ่มทิ่มประตูและขณะเดียวกันก็ไอ้ความชั่วของฝ่ายเดียวกันก็ปกปิด
ไม่มีไม่มีเออ
นะครับความชั่วของฝ่ายตรงข้ามก็ออกมาประจาน
อืม
อืมอืม
ถ้าเราอยู่อยู่ในบริบทอันนั้นเนี่ย
อืม
บ้านเมืองนี้มันไม่มีทางออกหรอก
ทีนี้พยายามนึกภาพตามสิ่งที่คุณจตุพรพูดอะค่ะก็กำลังกำลังนึกว่า คือถ้าสมมติเอาละเราเอ็กซเรย์กันทั้งหมดเนี่ย เราก็รู้กันอยู่แล้วไอ้เรื่องปัญหานอมินีมันเป็นปัญหาที่เหมือนทุกคนรู้แต่อาจจะเลือกที่ไม่พูดถึงหรือปล่อยให้มันเลยตามเลยมันจะเป็นการบานปลายไหมคะเพราะว่ามันก็มีกันทั้งนั้นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
คือจะบานปลายก็ต้องบานปลาย
อืมอืม
คือเรื่องนี้จะไปละเว้นไม่ได้
อืม
คือประเทศนี้เนี่ยนะครับอะไรที่มันเป็นความผิดเนี่ย มันก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย
อืม
ถ้ากลัวว่าไอ้ความผิดมันจะบานปลาย ไอ้ดำรงอยู่นะมันจะบานปลายในอนาคตนี่ยิ่งกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องการทำให้มันถูกต้องเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องเอ็กซเรย์อย่างเสมอภาค
อืม
นะครับว่านอกจากไอ้ทุนจีนสีเทาไอ้ทุนฝรั่งมังค่าทุนญี่ปุ่นหรือจะทุนประเทศไหนก็ตามเนี่ย
อืม
นะครับจะว่ายังไงก็ต้องเอ็กซเรย์หมด เพราะว่าเมื่อกฎหมายมันห้ามเนี่ยว่าทำไม่ได้เนี่ย
อ่า
คุณจะไปทำได้ยังไงก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้า
แล้วอย่างนี้วงการอสังหาริมทรัพย์นี่จะถึงขั้นแบบปั่นป่วนหรือล้มละลายขนาดนั้นไหมคะ
คือจะชิบหายก็ต้องชิบหาย
เออ
เพราะว่าถ้าคุณร่ำรวยโดยการกระทำที่มันผิด คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยนะไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอสังหานะแต่ว่าถ้าเราปกป้อง นะครับว่าการกระทำผิดนั้นเพราะกลัวว่าธุรกิจนี้จะพัง และคุณไม่กลัวประเทศจะพังบ้างอะ
อืม
อืม
ไม่กลัวประเทศจะชิบหายในการครอบครองของกลุ่มนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า หมู่บ้านเดียวเนี่ยครับซื้อเนี่ยครับด้วยธุรกรรมเงินสดเนี่ย ห้าสิบหลังจากหกสิบหกหลังเนี่ย
อืม
และอย่างที่ผมบอกว่าโครงการแพงๆนี่ขายดีที่สุด
อืม
บ้านเมืองมันไม่มีอะไรจะเหลือมันไม่ใช่เรื่องว่า ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะไปไม่ได้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไปได้อยู่
อืม
แต่ทำให้มันถูกต้องอะไรกฎหมายห้ามคุณก็อย่าทำนี่
เออ
นะครับไอ้นี่ก็ทฤษฎีเนี่ย
ต้องทำเนี่ย
ต้องทำคุณจึงรวย
เพราะมันรวย <laughs> เออ
คุณต้องเอใจดิ นะครับความผิดถูกเนี่ยว่ากันตามข้อเท็จจริง แต่ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันกระทุ้งกันเนี่ย มันจะทำกันเป็นส่วนๆมันไม่มีวันจะแก้ไขได้อีกฝ่ายหนึ่งมาก็ไปรื้ออีกทางนึง แล้วก็ทางตัวเองก็ปิด
อืม
วันนี้มันต้องรื้อให้หมด ไม่ว่าจะเป็นพวกสามปอหรือพวกตรงกันข้ามกับสามปอ
อืม อืม
อืม
คุณจะไปเว้นได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่าใครจะพังให้กลัวว่าประเทศจะพัง
อืม
ไม่มีไม่พังนะโทษทีพี่ตู่
ไอ้ อ่า
สิ่งที่พวกนี้ดำรงอยู่เนี่ยไม่ว่าอสิงอสังหาริมทรัพย์นะ แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าพลังงานสินค้าเกษตร
อ่า
มันมีส่วนที่เกินจากกำไรที่เรียกว่าส่วนเกิน
อื
มันไม่ใช่กำไรมันเป็นส่วนเกินฉะนั้นไอ้พวกนี้ไม่มีเจ๊ง
ครับ คือมันได้ไปแล้ว
อืม อืม
อ่าถ้าเป็นภาษานี้ก็คือได้ไปแล้ว คือณวันนี้เนี่ยนะครับความที่ว่าคำว่าผูกขาดในแต่ละด้านเนี่ย ผูกขาดในในที่นี้ก็คือรายการตรวจสอบที่เป็นจริงนะ
อืม
การสำแดงภาษีเนี่ยนะครับเป็นจริงหรือไม่เพราะสเกลมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ที่ไปงอกเป็นที่ดินเนี่ย จำนวนหลายแสนไร่อย่างมหึมาเนี่ย มันมันเนี่ยนะครับสมกับไอ้ที่จ่ายภาษีมูลค่ามโหมโหฬารกับที่มีรายได้หรือเปล่า
อือฮึ
ว่ามันตรงกันไหม
อืม
เพราะว่าเงินมันล้นก็ไประบายกับสถานที่ไปซื้อที่
อืม
พอซื้อที่เสร็จก็เลี่ยงภาษีก็มาปลูกกล้วย
อืม
นะครับปลูกไผ่ คือประเทศนี้นะครับเรากลัวคนรวยล้มนะ แต่ไม่กลัวคนจนตายนะคนจน
อืม
อืม
คนจนมันล้มอยู่แล้ว
อืม อืม
ทำไมเราไม่ทำให้คนจนมันมีชีวิตอ่ะ
อืม
ให้คนรวยมันก็มีชีวิตเหมือนกับคนจนไอ้นี่เวลาให้เลือกใครจะรอดชีวิตคนก็คิดถึงคนรวยก่อน
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
นะครับคนจนเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่แล้ว
อืม
นะครับก็คือว่าไอ้หลักคิดประเทศแบบนี้มันมันไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้อย่างที่ว่ามันขายสำเร็จไปแล้ว
อืม
มันไม่มีทางจะล้มกันโดยสภาพ
ใช่
แต่แต่ว่าถ้าตรรกะว่าถ้ามันล้มให้เลือกกันระหว่างมันกับประเทศ
อืม
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับในหลากหลายธุรกิจที่มันผูกขาดเนี่ย และมันไม่มีทางแก้ไขได้ โดยสภาพการเมืองแบบสามปอหรือการเมืองแบบอนาคต
อืม
เพราะเนี่ยครับการทำให้ประเทศมันยากจนเนี่ย และก็ใช้การเลือกตั้ง
อืม
นะครับเป็นทางออกซึ่งแน่นอนที่สุดนักประชาธิปไตยก็ต้องพูดเรื่องการเลือกตั้งกัน
อืม
แต่บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ในขณะนี้ของประเทศไทยเนี่ย มีระดับไหนที่ไม่จ่ายเงินซื้อเสียงกันบ้าง
อืม
เวลานี้แม้กระทั่งเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับคนมาทำงานกรุงเทพเนี่ยก็ต้องขนไป
โอ้เนี่ย จะหนักกว่าเดิม
เลือกตั้งอบต
อืม
พื้นที่แคบยิ่งแพง
ใช่
เลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งอบจเลือกตั้งสส
อืม
มีเลือกตั้งระดับไหนบ้างที่ไม่จ่ายตังค์
อืม
สมัยก่อนนี่ครับยุคแรกๆคนตกใจกลัวจะเสียสิทธิทางการเมือง แต่ว่าทันทีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับยิ่งอยู่นอกพื้นที่ยิ่งต้องจ้างด้วยมูลค่าทั้งค่ารถค่าราค่าอะไรสารพัดเนี่ยขนกันมาตามความที่ปรากฏ
ใช่เออ
เพราะฉะนั้นในประเทศที่จนเนี่ยกับการซื้อคะแนนซื้อเสียงเนี่ย มันเป็นของคู่กัน
อืม
และในขณะผู้ดูแลเนี่ยนะครับไม่อือไม่อือเนี่ย
อืม
เรามีกกตไว้ทำสากกระเบืออะไรก็ไม่รู้ประเทศนี้
อืม
สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่าประเทศมันไปยากลำบากมาก ก็เวลานี้ก็ชัดเจนว่ามันพยายามหัวกันนะครับพยายามที่จะช่วยกันพอช่วยไม่ช่วยไม่ได้ก็มาใช้ปรากฏการณ์ทางการเมือง และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไม่ใช่ฆ่ากันจริงนะ
อืม
ก็ต้องไปเจรจาต่อรองเรื่องนี้กันไปสารพัดสารพัน บนความชิบหายของประเทศทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในแต่ละมิติเนี่ยนะครับไม่ว่าทุนเรื่องสินค้าบริโภคอุปโภคอะไรก็ตาม เรื่องนี้ถ้ามีการตรวจสอบกันอย่างเอาจริงเอาจัง ผมว่าไม่รู้ว่าจะเหลือกันเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าบ้านเมืองที่เขาถ้าเขาทำถูกสุจริตมันไม่เกิดระบบอุปถัมภ์หรอก
อืม
นะครับหรือว่าไม่เกิดระบบการดูแลนะไม่ไม่เกิดระบบเนี่ยครับการไป สนับสนุนพรรคการเมืองต่างๆสนับสนุนคณะรัฐประหารต่างๆด้วยเอา
อืม อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องอาศัยกับช่องว่าง
อืม
นะครับถ้าคุณทำมาค้าขายแฟร์ๆเนี่ยตรงไปตรงมาคุณจะไปกลัวอะไร
อืม
อืม
แต่เวลานี้เนี่ยนะครับก็เห็นชัดเจนว่าถ้าไม่มีความผิดเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปสร้างโครงสร้าง ระบบอุปถัมภ์เหล่านี้ อย่างที่เรายกตัวอย่างว่าร้านอาหารที่มันมีปัญหาช่องว่างผับบาร์นะ ต้องสิบสามหน่วยงานเนี่ยนะครับต้องมารับเป็นรายเดือนกันอยู่เนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็หน่วยงานไหนไม่จ่ายเนี่ยมันจับไอ้สิบสองหน่วยงานก็ชิบหาย แล้วร้านก็พัง
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะวันนี้ก็คือว่า เราจะปล่อยให้ประเทศนี้มันถูกกินเลือดกินเนื้อนะครับในนามนี้นะครับหน้าคนไทยหลังต่างชาติกันอยู่แบบนี้มันไปไม่รอดปรากฏการณ์เหมือนงูกินหาง
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดณวันนี้ก็คือว่า เราต้องการคนจริงนะ
อืม
ไม่ใช่จริงจอมปลอมมามาสำหรับเป็นบางภารกิจ จริงคือจริงนะและมันจะแก้ไขปัญหาได้คือหมายความว่านะครับความเลวร้ายได้รับการปลดปล่อยในคราวเดียวกันและก็เริ่มต้นนับความสะอาด แต่อย่าขุ่นมัวก็คือหมายความว่า เดี๋ยวทั้งดำเนี่ยนะครับดำก็ไม่ดำก็ไม่สนิทเทาก็ไม่สนิทเนี่ย ก็คือหมายความว่าอารุ่มอร่วยกันอะไรกันปัญหามันจึงเกิดวันนี้
อืม
และผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้าสังคมไทยไม่ทักกันเนี่ยประชาชนไม่ลุกขึ้นมาไม่กี่วันเรื่องไอ้ตู้ห่าวเนี่ยก็จะวัวกัน
อ
หาย
หาย
ืม
หาย
เดี๋ยวคดีเงียบๆก็จะได้รับการประกันตัว นะครับและไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
นะครับก็จะมีการอธิบายมาสับเสร็จ
อืม
อาจจะหลังการเลือกตั้งถ้ามีนะ
อื
อืม
ก็ได้คือหมายความว่า
ม
ไอ้ความชั่วต่างๆเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับหลอนคนไทย
อืม
ให้เกิดปรากฏการณ์ทางความเชื่อแต่ว่าหลังจากเนี่ยครับได้สมประโยชน์แล้ว
อืม
ความชั่วเหล่านี้ก็มาลายหายไป
อืม
แล้วค้นหาชั่วใหม่เวลาต่อท่ออำนาจในครั้งต่อๆไป นี่คือสิ่งที่มันมันอยู่กับประเทศนี้กันมายาวนาน
อืม
ประเทศนี้จึงไม่ได้นี่นะครับชำระชำระสะสางกันทักทีพอมีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศทุกด้านนี่นะคนก็คิด
อืม อืม
แต่ความจริงก็ทำไม่ได้เลย
อืม
อืมอืม
นะครับ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะวันนี้ก็คือว่า ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณจะเอาอยัางไง
อืม
คือคนสนใจสนใจว่าคุณจะไปพรรค
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติเมื่อไหร่
อืม
แต่ว่าความจริงหน้าที่ของคุณนะ คือทำสิ่งที่มันผิดเนี่ย นะครับที่มันผิดกฎหมายกันอยู่เนี่ย
อืม
นะครับจัดการให้มันเกลี้ยงเสียในแต่ละมิติเนี่ยบ้านเมืองมันจะได้เดินไปข้างหน้าได้คุณไม่รู้ว่าเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันต้องซื้อเสียกันอย่างมโหฬาร
ใช่
แล้วก็ทุนรอบข้างเนี่ยนะครับรอบข้างรัฐเนี่ย นะครับเป็นนายทุนรายใหญ่ที่สุดไม่มีใครใหญ่เท่านี้กันอีกแล้ว
หรือว่า
แล้วบ้านเมืองมันก็จะตกอยู่ในเงื้อมมือของคนกลุ่มนี้
เออ
อ่า
ไม่หรือว่ารู้ก็เลยปล่อยให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเพราะต้องใช้ทุนเหมือนกันเนี่ย
อ่า แค่ทุนเหมือนกัน
อืม
แล้วท้ายที่สุดเลยนะครับในการทุบรอบนี้เนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้จะเข้ากระเป๋าใครอะไรตรงไหนอีกนะ อย่ามองโลกสวยนะไอ้เรื่องทุนทุนทุนจีนสีเทาเนี่ย
เออ
นะครับอาจจะวังวนเลยนะครับต้องจ่ายกันไม่รู้อะไรกันอีกนะ
อืม
คือสิ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องการว่า เราฐานะคนไทยคนหนึ่งมันโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลอกไม่รู้จักเบื่อและเราเองก็ต้องไปเชื่อไม่รู้จักเบื่อเหมือนกันคนไทย เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับมันต้องได้รับการพิสูจน์ในทุกมิตินะ
อืม
เพราะว่ามันมันต้องไม่ใช่การตบทรัพย์มันไม่ใช่เป็นการแบล็กเมย์มันคือเป็นการจัดการตามข้อเท็จจริงตามกฎหมายบ้านเมืองมันจึงไปได้